อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong อ่าผมพ่อในพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาพ่อกันแล้ววันที่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เอามื้อนี้พ่อใหญ่เปียกสิมานำเสนอเกี่ยวกับ ช่วงล่างรถไถน้อยจ้าวแรดดงนี่ มันสิประกอบไปด้วยหยังแน่ เอาตามผมมาเลยครับ เอา ลำดับแรกครับ นะ รถนี่ก็คือรถไถเดินตามห้อละครับ มันก็มี นี่แหละครับ ชุดเฟืองเกียร์นะ ชุดเฟืองเกียร์ นะครับ แล้วก็เพลา นี่ครับ เพลาล้อหลัง ข้อต่อ ข้อต่อเพลา นะครับ แล้วก็กระทะ ข้อต่อเพลาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ดุม ว่าดุมก็ได้ครับ ดุมล้อหลัง นะครับ อันนี้ก็คือชุดเฟืองเกียร์เกียร์มันนี่ ครับ นะ เอาต่อมามันครับบัดนี้ ต่อมากับคัสซี่ครับคัสซี่นี่ ครับ คัสซี่นี่สิเชื่อมมาจากคัสซี่ รถไถนา โค้งรถไถนาเดินตามเขาละครับ นะเอามาต่อ ต่อใส่ทั้งเทิงเลยครับ ต่อใส่ทั้งเทิงโค้งคัสซี่รถไถนาเดินตามเขา นี่ ครับ นี่คัสซี่ คัสซี่ก็ทำหน้าที่ รับ เครื่อง รับตัวรถรับ อ่า หลังคาครับ นี่คัสซี่ครับ เอาต่อมาบัดนี้ ก็คือข้านหน้าบัดนี้ครับบัดนี้ นี่ข้านหน้า นี่ ข้านหน้า อ่า ข้านหน้ามันสิประกอบไปด้วยอย่างแน่บัดนี้ นะครับ อ่า ครับ นี่ข้านหน้าครับนี่ ประกอบไปด้วย นี่ครับ ดุมข้าน นี่ดุมข้าน คือติดเลยครับนี่ เชื่อมติดเลย ดุมข้านตัวนี้ ทั้งใต้นี่ทั้งเทิงก็คือ อ่า เผาครับเผา เผาดุมข้าน เผาดุมข้าน นะครับ ต่อมาเชื่อมจากเผาดุมข้านทั้งใต้ก็คืออย่าง ก็คือ บางคนก็เรียกว่า อ่า ข้านข้อมา นะครับ ข้านข้อมา หรือเผา เผา ดุมล้อ ก็แล้วแต่สิเรียกครับ เผาดุมล้อ ตัวทั้งในก็คือ ดุมล้อ นะครับดุมล้อ อ้าว มีอย่างเอกทั้งนี้ก็คือกันล่ะครับ นี่ ก็มีดุมเผาล้อดุมเผาก่อนนี่ครับ ดุมเผา แล้วก็เผาของดุมเผา เชื่อมกับเผาของดุมล้อ ครับ บางคนก็เอิ้น ข้านข้อมาแล้วแต่นะครับ แต่นี่เสียง่ายๆครับ สิบ่เชื่อม เป็นมุม อ่ายี่สิบองศาหรือยี่สิบห้าองศาก็จัง หลายๆเจ้าครับอันนี้สิเฮ็ดต่อตรงเลยครับง่ายๆบ่ต้องไปตัดเฉียงตัดหยังยากครับเอาง่ายๆเลยครับนี่ ไอ้สินำไปใส่ก็ ก็บ่ได้หวงห้ามครับ นี่ เผาดุมล้อกับเผา ดุมข้านนี่ เชื่อมติดต่อกันรวด เอาต่อมามันหยังก็ยังเปียกบ่นี่ ต่อมาก็คือขั้นทรง นี่ครับขั้นทรง นี่ ขั้นทรงรถไถน้อยจ้าวแรดดงนี่ ครับ นี่ครับขั้นทรง สิเอาใส่ทั้งหลังครับ ทั้งหลังคาน ย่ามหยัง ย่ามขึ้นคันแท้ย่ามขึ้น คู่ ย่ามติดนี่มันสิง่ายครับ นี่ขั้นทรงนี่อันนี้ขั้นทรงยาวครับนี่ ยาวไปพูนไปหาอัน ดุมล้อทั้งพุ่นละ นะดุมดุมข้าน ทั้งพุ่นละ นี่ครับ นี่ครับมันมาตะพีเดี๋ยวนี้ คันทรง คันทรงตัวนี้ก้านคันทรงตัวนี้นี่ มาจากกระปุกพวงมาลัย นี่ คันทรงคือกัน นี่ ชุดคันทรงเบิดนั่นล่ะ มาจากกระปุกพวงมาลัย แล้วก็มา อ่าตัวนี้ บังคับ ให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับนี่ คันซักตัวนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะ มันสิมาคุ้มหัวตัวใต้พี่ละครับพี่ นี่ อ่าตรงกลางบ้านี่ ตรงกลางก็สิมีบูทครับนี่ มีบูทแล้วก็มีเอามาทั้งนี้ครับมันก็เห็น ทั้งนี้ก็สิเป็นบูทครับนี่ บูท มันจะเชื่อมต่อกัน ระหว่าง ตัวนี้ครับนี่ ตัวข้านนี่เข้ากับแท่น นะครับเพื่อที่ให้มันรักษาระดับครับ รักษาระดับขึ้นต่ำ มันสิเป็นอิสระครับตัวนี้ มันก็สิมีเผากลาง เป็นสลักเผากลางเป็นสลัก อันนี้เป็นบูท นะครับ นะ เพื่อให้ข้านมันนี่ มันสิอิสระขึ้นลงต่ำสูงครับ นี่ คันทรงก็สิมีลูกหมากบน อันนี้ของดีเลยเด้อครับนี่ ของดีของรถใหญ่เลยล่ะครับนี่ลูกหมากบน นี่ อันนี้ก็ ลูกหมากล่างนี่ครับ ลูกหมากก็ไม่ใช่ขอโทษ อ่ามันก็มี ลูกหมากบน ทั้งใต้นี่ก็ ลูกหมากบนคือกัน นะครับบนเบิด บักใหญ่เลยครับ ของรถใหญ่พุ่นล่ะครับ นะ พอขั้นทรงตัวเทิงนี่ อ่าคือบังคับ ให้ไปทางซ้ายนะครับ อ่าตัวนี้ก็สิบังคับ ดันล้อครับนี่นี่ คันทรงตัวล่างนี่ ก็สิดันล้อให้ไป อ่าทางซ้าย นะครับ นี่ ง่ายๆครับ จากนั้น ส่วนประกอบ ของช่วงล่างก็คือคาน คานใบดันดินหนา นะครับ ส่วนประกอบช่วงล่างนะครับเด้อตัวนี้เป็นส่วนประกอบ เป็นคานใบดันดินหนา แล้วก็ ใบดันดินหนา ครับ เอาเสียง่ายๆครับ นะเฮ็ดง่ายๆ ไปสินำไปใส่ครับนำไปใส่ครับ อ่า คานข้อมานี่ก็เฮ็ดง่ายๆเชื่อมตรงไปเลย ไม่ต้องเฮ็ดมุมเฮ็ดหยังมันยากดอก เอาเชื่อมต่อกันลวด ตั้งฉากเลยครับ นะบ่สงวน ลิขสิทธิ์ นะครับเด้อ เอา คลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้แหละครับ การแนะนำช่วงล่าง ของรถไถน้อย จ้าวแรดดงว่า มีหยังแน่ ทำหน้าที่หยังแน่ครับเอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ